จัดเลยพี่เอาดิ
มียิงไกลเล็กน้อยนะพี่ยิงไกลเล็กน้อย เฮ้ยเฮ้ย กระสุนมันน่ากลัวจริงเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยชุดเดียวเลย เออผมโดนชุดเดียวเลยอุ้ย ลากโคตรเวอร์พี่อาร์มพี่อาร์มมาดูดิได้ได้ได้
เกินเกิน นานนะ
เด็กแถวไหนหัวเราะว่าเตะสักทีดิ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมได้ท้า BAR1 สองหนึ่งนะครับแต่คือห้ามเล่น Desert นะครับจะเล่นแบบพวกปืนลูดอย่างเดียวเลยครับอันนี้ผมมากับแอนิมอลนะครับฮัลโหลพี่อาร์ม จริงจังเลยนะอันนี้
ครับพี่
เอาจริงจังแต่สุดใช่ปะห้ามเขาห้าม
ได้ เอาพี่โก้แต่ผมแต่ผมซื้อ Desert มาผมซื้อมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาปืนในนี้เอา
Desert ใช่ปะ โอเคโอเค เขาบอกใส่เขาบอกเขาบอกห้าม Desert ใช่ปะ อันนี้หนึ่งหนึ่งอันนี้สองหนึ่งกับกินนะคนดูอันนี้ผม
ใช่ใช่
ขอแก้มือ แต่กินบอกขอสองจัดให้เลย
ให้สองให้สองคิดบอกให้สองเลย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชุดเดียวเลยพี่อาร์มชุดเดียวเลย
รู้ไปไหนพี่ไม่ต้องวะ โห
โอ้ยไม่ทันทำอะไรเลยชุดเดียว
ยิงยังไงวะนะวิ่งไป
จัดเลยพี่
ไม่เห็นตัวเขา
ชิวๆพี่ จัดไป
ไอ้บอลนี้ใหญ่ใหญ่
ใหญ่จริงพี่
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย ลากโคตรเวอร์อ่ะเมื่อกี้ผมกระโดดออกมาชุดเดียวเลยนะพี่อาร์ม
ใช่ ใช่พี่ ปืนอะไรอะพี่พี่ก็สวนเหรอ
พี่เก้าสิบพี่พี่เก้าสิบ
เว้ย เอาแล้วไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ
เออแล้วไปตรงนั้นตอนไหนวะนะ โอ้โหสามศพได้
โอ้โห
ได้จัดให้
บัฟเกินบัฟเกิน
จัดให้ ไม่ไม่สนละผมไม่ไหวละ
ปืนอะไร
ไม่ไหวหน้าละ จัดให้ได้
พี่
ใครหัวเราะวะนะ
น่าจะเด็กมีเด็กข้างบ้าน
พี่พี่ ไม่ตึงนะไม่ตึงนะ
ยังยังยังไม่ทันอะไร
เมื่อกี้ไม่ทันได้ปล่อยของเลย
วิ่งมาปุ๊บสะดุดหินล้มเลยพี่โก้
<laughs> อยู่ไหนวะพี่
น่าจะมีแบบ
เฮ้ย
รับลมคนอยู่
ไหนวะ
เลเหลี่ยมเลเหลี่ยมเล็กน้อย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ โหถ้าตั้งไอ้วอลช้านี่ตายแล้ว
สองหนึ่งนี้ไม่ถือว่าลุมใช่ไหมพี่
ฮ่า
เว้ย
ฮ่า
แต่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 ถ้ายิงชุดชุดชุดอ่า
ไม่ถือว่าลุมไม่ถือว่าลุม
หัวแตกนะ
ใช่เมื่อกี้ขึ้น headshot ผมเห็นอยู่พี่ จริงผมเห็นอยู่ headshot เห็นจริง
ทีละคนหรือไงดีเนาะทีละคนอย่าพี่โก้พี่โก้ไปก่อนเลย
ลุมนี่เขาบอกให้ลุมจัดใส่สุดเลยเขาบอก
อ่าได้อ่าได้ได้ได้
เขาบอกแพ้ชนะเขาไม่หวั่นอะไงก็ได้จัดให้
โอเค
ขอตึงๆผมจัดให้
เขาปิดหูไปแล้วเขาปิดหูไปแล้ว
นั่นเลยพี่เขาหวั่นไง
เอาจริงละเขาเอาจริงละ ผมว่าเขาไม่มาทางนี้แน่เลยนาผมว่าละมันต้องมีอะไรสักอย่าง
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
จุดเดียว
จุดเดียว
จุดเดียวไปหวันเลย
แดงแป๊ะนะเมื่อกี้แดงฉานนะมีคลิปนะ แดงฉานมีคลิป
เข้าที่หัว ล้มเลยล้มต่อหน้าผมเลยอะเมื่อกี้
อืม
ไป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  จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดเลยพี่เอาดิ
มียิงไกลเล็กน้อยนะพี่ยิงไกลเล็กน้อย เฮ้ยเฮ้ย กระสุนมันน่ากลัวจริงเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยชุดเดียวเลย เออผมโดนชุดเดียวเลยอุ้ย ลากโคตรเวอร์พี่อาร์มพี่อาร์มมาดูดิได้
มันเกิน
ได้ได้
มันเกิน
เอาหน่อย
<laughs> เดียว นานะนะ
เด็กแถวไหนหัวเราะว่าเตะสักทีดิ เด็กแถวไหนหัวเราะวะพี่อาร์ม
ข้างบ้านที่ข้างบ้านปล่อยปล่อยพี่ปล่อย
สักทีดิสักทีดิโอเคโอเคได้พี่
ปล่อยปล่อยพี่
ทำไมลากเวอร์จังวะพี่
เบอร์จริงพี่ ว่าแล้วอะเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาเนาะ
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มเพชร FREEFIRE นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มของรางวัลกันเลยครับ อย่างแรกครับ เราเติมเงินก่อนนะครับ นี่เติมได้ทัวร์เลยนะครับ โอนตามเบอร์นี้นะครับ หลังจากโอนเสร็จนะครับ ให้นำเลขอ้างอิงมากรอกนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จนะครับ ให้ทำการกดยืนยันนะครับ ตอนนี้เครดิตก็เข้าแล้วนะครับ เรามาที่สุ่มเพชร FREEFIRE นะครับ นี่แล้วก็นำ ยู ไอ ดี ของเรามากรอกนะครับ อันนี้ก็คือเพชรก่อนสุ่มนะครับ แล้วก็สุ่มไปเลยนะครับ ครั้งละสิบเครดิตนะครับ โอ้โห ครั้งแรก สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชร ตอนนี้เพชรก็เข้าตัวนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับ ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
น่าจะมีพลังไททันอ่ะ
นั่นเลยพี่
อันแน่ โอ้ย เฮ้ยหล่นหล่นหล่น
อยู่ไหนวะ
รอหลอกรอหลอกรอหลอก
ไหนนะผม อุ้ย โอ้ยพี่อาร์มเจ็บเจ็บเจ็บโดนไปร้อยหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
ชุบกันนะพี่ พี่โก้ลุกได้ไง
เออน่าเกลียดจัดน่าเกลียดจัด
พี่โก้ลุกได้ไง
น่าเกลียดจัด อุ้ย
อุ้ย
โอ้
เวอร์จังวะ ไม่น่ามีรอบสองแล้วนะพี่
ก็ไม่รู้อะชุดเดียวผมสวนยิงไปยิงเขาไม่ตายด้วยโดนก็สวนหายเลย สู้ๆพี่ผมเป็นกำลังใจให้
เพี่ โอ้ดูดิดูดิ ไปกดใครมาบอกว่าน่ะ
จะไปพี่ยาม
ผมไม่รู้ไปกดใครมานะพี่
โอ้ย อุ้ยเกือบตาย
โอ้โห
เอ้ยทำไมเขาลากเวอร์อย่างกับพี่ยาม
มันบ้าพี่คิดมันบ้า
เขาบอกตั้งค่าใหม่ด้วยลงตัวด้วยเขาบอก เรียบร้อยหาย เฮ้ยได้ไงด้านล่าง
เว้ย
โอ้โห
อุ้ย ขนาดเข้าไปร้อยหนึ่งนั่นน่ะ
อื้อหือ
โหลากเถื่อนเกินลากเถื่อนเกิน
ลากโคตรแรงอ่ะคิล่าโคตรเถื่อนอ่ะ
ยิงยิงยิง เข้าไปร้อยหนึ่งอะพี่เข้าไปก่อนนะแต่ไม่ทันอะ โดนสวนออกมา บาครั้งโทษ
ผมวิ่งผมไม่โดน
อ่ะลูกสองละ
ผมโดนชุดเดียวเลยพี่เมื่อกี้
กระโดดไป สองรอบอ่ะพี่โก้พี่โก้ล้มสองรอบ
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย
มันกินอะไรมาวะพี่
มาดิ อุ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่พี่อาร์มช็อตนี้เวอร์จริง
ชุดเดียว
เออผมกำลังจะ เปลี่ยนปืนรอยิงกระโดดออกมายิงผมชุดเดียวเลย
เกิน อุ๊ย ไม่ตายนะเข้าหัวนะ
สู้ๆพี่
เดี๋ยวผมอีกแล้วพี่โก้
ผมเป็นกำลังจุยให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิ โอ้โห
เบง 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 เบงสวย สวยพี่
เอา
สวยสวยสวย
เอ้ยตึงมือตึงมือพี่ ล่างเมื่อกี้เมื่อกี้พี่โก้ชุดเดียวเลยนะใช่ปะ
ก็โดดไปชุดเดียวเลยพี่ใช่ใช่ใช่
<coughs> สาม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 
ตัดคืนพี่ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่โก้
แม่งเอ้ยตั้งกระโดดตั้งไอ้บอยอยู่ไม่ทันได้ทำอะไรเลย เกือบมองเท่งละ
ได้พันยาละ
เฮ้ย
ลูกซองเม็ดเดียว เออโอ้โห
มาดิ
บาเกิน พี่โก้สู้ๆแดงฉานซื้อๆสวย
มาดิ
เปิดไลท์เลย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เด็กข้างบ้านไม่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 ขำเรา
<laughs> แต่ถ้าเราแพ้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วพี่ผมบอกเลย
<laughs> จริงจริงจริง
ไปจ้า
ดูดิ
สามต่อหนึ่งเขาโผล่มาเหลี่ยมนี้ลาก เขาอยู่นี่พี่
เฮ้ย ไม่มีนะไม่มีนะ
ไปขวา เฮ้ยด้านบน
เฮ้ย
อุ้ยจะตายจะตายจะตายเจ็บหนักพี่อาร์มเจ็บหนักวิ่งหนีแล้วผิดแล้ว ไม่ต้องชุบพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโกงเดี๋ยวโกงเขา
จุ๊บอะไม่ต้องจุ๊บโอเคโอเค ได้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  เฮ้ย
หลังไอ้บอพี่หลังไอ้บอ ซ้ำผมละ จัดไปพี่
อุ้ย พันยาพันยาเวอร์จังวะ <laughs> เวอร์เกิน
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวขายเลยเหรอวะพี่
โอ้ นัดเดียว
โอ้โห
อุ้ย โอ้โหไม่ทันเลย
เรียบร้อย
กำลังง้างเลยไม่ทันเลย
ผมโดนชุดเดียวชุดเดียวเลยพี่ลากกินลากเวอร์เกินเนาะ
จริงจริงใช่ใช่ใช่
กระโดดเลยปึ๊ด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 
แดงเถือกนะ
ใช่เป็นเพราะผมหิวข้าวเออพี่ถ้าผมหิวข้าวก็นั่นแหละ ไม่ตายให้หรอ รอบที่แล้วก็รู้มือดิแพ้ไปดิ
ใช่
สมน้ำหน้าหมายถึงผมนะพี่ไม่ใช่เขา
โอ้ยพี่โจพี่โก้หมวกหาย
ไปพี่อาร์มมาความ Desert
โอ้ยเออว่ะ อุ้ย แล้วผมทำไงนี่หายละ โอ้ยนี่ไม่ได้ยิงนะ Desert ไม่ได้ยิงนะ
นี่ เจองูหรอยเจองูหรอย เจองูหรอย
รู้รอย
ได้อยู่ได้อยู่
Desert จิบ Desert เพลินเลย
อืม
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน ไม่ได้ไม่ได้ พี่โก้ทุ่งดอกไม้
ทุ่งดอกไม้ซาเวน่า
ตังค์หมดพอดี <chuckles> ทุ่งดอกไม้
<laughs>
<chuckles> <chuckles> ผมว่าเดี๋ยวต้องมีแบบสูตรเดิมนะไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อนะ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 
ไม่ไม่ อุ้ยอุ้ย
สูตรเดิม
เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักพี่
เกมเลยเนาะ โอ้โหยิงทีไรก็หัว
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โหเต้นใส่ด้วยเต้นใส่ด้วยพี่อาร์ม ยาวผมเกินไปเปล่า
พี่โก้ยอมเลยเหรอ
โอ้โหอุ้ย
โอ้ โอ้โห
ไม่ไม่พี่อาร์มเมื่อกี้แล้วพี่สองร้อยป่ะ
ชุดเดียวเลยนะเลือดสองร้อยเลือดเต็มเต็มเลย
คือต้องเข้าหัวทุกเม็ดเลยไม่วิเดียวนะพี่อาร์มไม่ถึงวินะ
ใช่ใช่ใช่จิ้มเลยจิ้มหัวเลย โอ้โห
เกินไปเปล่า
เกินไป บาข้างเกิน
จริง นัดให้พี่เอาคืน
จัดให้จัดให้ พี่โก้จัดให้ <chuckles>
<laughs>
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
นั่นน่ะพี่ ไหนบอแดงพี่
โอเคพี่ โดนนะ โอ้โหวิ่งมายิงไม่ได้ ซื้อของเยอะเกินไม่มีตังค์เลย
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บผมยิงไปเจ็บเหมือนกันพี่
เอาเลยวะพี่
เขาพันยานี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมรอเอาเลย ปึ๊บ โอ้
มันไม่โดนหัว วงบีบแล้วพี่
รอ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 
เราจะไม่แพ้พี่
อุ๊ยอุ๊ยหัว
อุ้ย สู้ๆพี่อาร์ม
ไอวอลไม่มีผมอ่ะ
เอาพี่มีไอ้เหรอ
ใช่ โอ้พิวจัง โอ้ยบั๊กเอ้ย
<laughs> มาไอ้เหรอ
<chuckles>
พี่อาร์มตื่นดึงตื่นดึง สู้ๆพี่
โอ้ย
จัดไป
โอ้ย
พี่อาร์มเอาให้ได้พี่
<chuckles> โลกลนอยู่พี่โลกลนโลกลน
เขาไม่รู้นะว่าพี่ไม่มีไอวอลพี่อาร์ม
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
อ้าวพันยาฟรีพันยาฟร
เนี่ยเขายังไม่รู้เลยผมว่ายังไม่รู้เลยี อ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันเกินไปเปล่ามันเกินไปเปล่ามันเกินไปเปล่า
<laughs> เอาคืนพี่พี่อาร์มเอาคืนวินสุดท้ายละ
ได้พี่
เดี๋ยวผมไว้ผมลองทำสันบ้าง
จะได้บอกว่าพี่ <chuckles> ตึงเกินตึงมือเกิน
ผมโดนชุดเดียวหายดิ
อืม ชุดเดียวร่วงชุดเดียวร่วง ไป
จัดได้พี่
ปึ๊บ โดนอีกข้างหน้าอีกพี่ระวังระวัง มุมเดิม
เฮ้ยมุมนี้ อุ้ยโอ้โหผมน่าจะตั้งไอ้ว่าพันยาก่อน
โอ้ย
เจ็บอยู่พี่เจ็บอยู่ เจ็บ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 
โดนพี่เจ็บแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
<chuckles> หัวแล้วนะพี่ที่เห็นนะ อ๋อ
โอ้โอ้ไม่ไม่พี่แต่เขาลากเวอร์จริงไม่ยอมอ่ะพี่อาร์มผมว่าแค่นี้ไม่ยอมเดี๋ยวต้องรอบหน้าพี่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เล่น
เกโก้ จริงจริงเพื่อนจริง
Desert พี่เขาห้ามอ่ะ
ใช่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 
โอ้ เดี๋ยวรอบหน้าเหมือนเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ไม่เท่าไรไม่เท่าไรใช่ไหมพี่อาร์ม
เกินไป ตึงมือตึงมือตึงมือนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เท่าไรเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน
ใช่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 